อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเช้านี้ก็เป็นเช้าของวันที่3แล้วนะคะ วันศุกร์ที่3พฤศจิกายน 2566 แล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าเช้าวันนี้ก็แอดเมย์จะพาไปเดินรีแลกซ์นะคะ ชมธรรมชาติยามเช้าด้วยกันเหมือนเดิมทุกวันนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่นะคะ ฟังเสียงนกนะคะ ตื่นนอนกันแล้วนะคะ ก็เริ่มออกหากินนะคะ นกเขาก็ขันครูหาคู่แต่เช้านะคะ ไก่ก็ขันนะคะ ไก่บ้านน้านะคะ บ้านน้าข้างบ้านนะคะ ขันเอกอีกเอกเอกนะคะ นกเขาก็ขันนะคะ ดูนะคะ นกเขาคู่นี้นะคะ เจอทุกวันนะคะ ทุกเช้าเลยนะคะ นี่อยู่ปลายตัวหนึ่งนะคะ อยู่ตรง เสาไฟนั่นตัวหนึ่งนะคะ ก็เจอทุกวันเลยนะคะ นกเขา คู่นี้นะคะ ก็ น่ารักนะคะ ไม่ห่างกันนะ <laughs> อยู่ด้วยกันทุกวันนะคะนี่ หนึ่งคู่นะคะหนึ่งคู่ ไปจ้ะ ไปต่อกัน เดินออกกำลังกาย ของน้องไก่นะคะ น้องไก่ วันนี้ยังไม่ออกมานะคะ น้องไก่ พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ยามเช้า ของแสงแรงกล้าเลย เช้าวันนี้นะคะ เปียกทำอะไร
ใบไม้หน่อยเยอะเหลือเกิน
<laughs> ต้นไม้เยอะอะเนาะ นะคะ ดวงอาทิตย์นะคะ ก็เป็นเวลาเกือบ7 โมงเช้าแล้วนะคะ6 โมงครึ่งนะคะ แต่พระอาทิตย์ขึ้น แดงมากเลยนะคะ วันนี้จ้าเลยดูแดดนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ดูแดดนะคะ ดูแดดยามเช้านะคะ ยังไม่7 โมงเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่พระอาทิตย์แดดจ้าถึงขนาดนี้นะคะเมซูมไปนะคะ พระอาทิตย์จ้ามากเลยนะคะ แสบตาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปเดินต่อกัน ก็เดี๋ยวจะใช้เวลาเยอะเกินไปนะคะ เมย์ก็ไม่ได้ลงคลิปเต็มนะคะ <laughs> คลิปเต็มเดี๋ยวจะยาวไปนะคะเมย์ก็เดินเยอะกว่าที่คลิปลงนะคะ เพราะว่าเน็ตที่นี่เน็ตมันไม่ค่อยดีนะคะเน็ตเวลาโหลดคลิปมันช้ามากเลย นี่ก็ ไปไหนกันแต่เช้าเลยเนี่ย <laughs> ก็วิถีชีวิตชาวบ้านนะคะออกไร่ออกนาออกสวนกันแต่เช้านะคะ แถวนี้ก็ที่รกร้างเยอะนะคะ บางคนก็ล้มหายตายจากไป ไร่วันนี้เงียบนะคะสงสัยน้องจะไม่ได้เด็ด หรือเด็ดไปแล้วไม่รู้วันนี้แอดออกมาช้าด้วย ปกติประมาณ6 โมงนะคะนี่บวบไปหมดแล้วนะคะวันก่อน แอดสั่งไว้นะคะน้องเด็ดไปให้แล้ว 3-4 ลูก 3-4 ฝักนะคะ ก็เป็นผักปลอดสารพิษนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆจ๋า ก็น่าทานมากๆเลย นี่นะคะไปไร่ไปนากันนะคะ ซาเล้งมอเตอร์ไซค์ซาเล้งนะคะบรรทุกอุปกรณ์ ออกนากันแต่เช้าเลยจ้ะ หมาน้อย2 ตัวไปไหนนะคะปกติก็เคยเห่า ก่อนจะมีชิวาว่านะคะชิวาว่าหรือหมากระเพรา2 ตัวนะคะเวลาแอดเมย์เดินผ่านนะคะก็จะเห่าเห่า ไม่รู้ไปไหนแล้วนะคะ ธรรมชาติยามเช้ากันนะคะ อากาศสดชื่นมากเลยนะคะแต่แดดช่วงนี้ อากาศหนาวแต่ว่ามันไม่หนาวมากนะคะมันเย็นๆเฉยๆเย็นๆนิดหน่อยเองนะคะไม่ถึงกับ หนาวเหมือนสมัยก่อนเนอะต้องใส่เสื้อกันหนาวกันนะคะ พอสายหน่อยหนึ่งสักประมาณ9 โมงนี่ร้อนหัวแตก <laughs> ร้อนหัวแตกนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ นานาชนิด วันนี้เด็กน้อยมาเดินแต่เช้าเลยนะคะเด็กน้อย คลองเล็กๆนะคะ เมื่อก่อนนี่เป็นคลองใหญ่นะทีนี้พอเขาตัดถนนผ่านก็กลายเป็นคลองเล็กๆเมื่อก่อนเอ็ดเมย์ไปโรงเรียนนี่ต้องพายเรือผ่านทางนี้นะคะ ไปตามลำคลองนี่นะคะไม่มีถนนแบบนี้นะคะสมัยก่อน นี่หมาน้อย หมาน้อย <laughs> โอ้ยวันนี้มากินอะไรแต่เช้าเลย เด็กน้อยมากินอะไรแต่เช้าเลยลูก
ไม่สบายเป็นหวัด
โอ้เป็นหวัดอีกแล้ว แล้วมาซื้ออะไรกินลูก ก็อากาศเปลี่ยนนะคะ เด็กน้อยก็ไม่สบายกันเนาะ ทุ่งใหญ่ ก็เขาตัดต้นไม้ออกไปเยอะเลยนะคะเพื่อนๆตรงข้างทางก็เลยทำให้บรรยากาศมันแบบโล่งๆเนาะ เมื่อก่อนมันจะมีต้นไม้แบบเยอะนะคะ โอ้โหดูดวงอาทิตย์นะคะเพื่อนๆค่ะดู ดวงอาทิตย์ <laughs> โอ้ยจ้ามากๆเลยนะคะ พระอาทิตย์นะคะ ส่องแสงจะโอ้โห แบบ แสบตาเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้บรรยากาศก็เงียบๆเนาะ เงียบๆนะคะทุ่งนา เวิ้งว้างนะคะ แอดเมย์อยากเดินไปอีกทุ่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆทุ่งที่มีนกกระยางเยอะๆนะคะ ทุ่งนี้ไม่ค่อยมีนะคะก็ไปทุ่งด้านหลังกันหมดนะคะ แดดแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า แดดโอ้โห ดูสิ ดูสิ <laughs> ตะวันนะคะแย่ตามากเลยค่ะ โอ้ย ท้องทุ่งนาเวิ้งว้างว่างไก่ฟางไก่นะคะเพื่อนๆจ๋า ไป เดินทางด้านนู้นกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขอไปลงคลิปนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะไปรีบไปช่วยน้องทำกับข้าวด้วยนะคะ ก็เมื่อวานน้องเขยกับน้องสาวไปตลาดก็ได้ปลามาหลายอย่าง ปลาชะโดนะคะตัวละ2 โลนะคะก็แลทำเป็นชิ้นๆมาให้ไม่รู้จะทำอะไรจะแกงหน่อไม้หรือว่าจะผัดชาดี เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรีบกลับเข้าไป เดินไป ทุ่งนาด้านตรงนู้นอีกนิดนึงนะคะก็จะกลับบ้านแล้ว เล็กน้อย ก็เร่งเดินนิดนึงนะคะทำเวลา มีนกกระยางอยู่ ทุ่งนี้ ก็เดินพอให้กระเพาะลำไส้ทำงานนะคะ <laughs> เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็มันไม่มีที่ไปเหมือนที่กรุงเทพเนาะ ที่บ้านแอดเมนนี่ก็ปั่นจักรยานกระซอกกระแซะไปนะคะ อยากไปไหนก็มันมีรถผ่านตลอดนะแต่ที่นี่มันยังแบบ ไม่มีนะคะ <laughs> เอาทำอะไรนะป้อม <laughs>
แม่เป็นไงบ้างอะ
ก็พอหัดเดินแล้วจ้ะ หัดเดินหัดเดิน
ผ้าเลยเหรอ
จ้าผ่า ลำไส้อีกรอบหนึ่ง รอบสองรอบสอง มันตันเรื่อยเลยแหละ
เหรอไส้ตัน
จ้ะจ้ะ มันตันแล้วมันก็ไปอักเสบเป็น ติดเชื้อ นี่นะคะ ซูมไปเห็นน้องนกกระยางนะคะ กลางทุ่งนา ก็วิถีชีวิตชาวบ้านเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นนาปักดำนะคะ เพราะว่า แม่น้ำขังเนาะเป็นนาหว่านก็มีนาดำก็มีนะคะ นี่รถขยะของอบต.นะคะ เช้าดูนะคะเพื่อนๆ ไปอีกทุ่งหนึ่งนกเยอะมากเลยนะคะ ทางด้านหลังบ้านญาติทางด้านนู้นนะคะแต่ว่า เยอะจนแบบ <laughs> เยอะจนแบบโอ้โหละลานตาละลานตานะคะ อันนี้ยังปะปายนะคะปะปาย โอเคนะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนาก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ยามเช้านะคะ ก็เดินมาสัมผัสบรรยากาศสดชื่นยามเช้ากัน แต่พอสังเขปนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าเอ็ดเมย์ก็ต้องรีบกลับเข้าบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวไปช่วยน้องทำอาหารเช้ามื้อเช้านะคะ ก็ ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เอ็ดเมย์ด้วยนะคะ แล้วเอ็ดเมย์ก็จะรีบ ตามกลับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ให้ครบทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ ค่ะตกบกพร่องหรือว่าล่าช้าไปบ้างเอ็ดเมย์ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะคะ ก็อยู่ที่นี่ เรื่อง เน็ตเนาะมันก็ไม่สะดวกเหมือนที่บ้านเอ็ดเมย์ที่ปทุมนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็ติด Wi-Fi เนาะแต่ที่นี่มัน ไม่มี Wi-Fi เนาะ เพราะเราไม่ได้มาอยู่ประจำเนาะ Wi-Fi มันก็มีข้อสัญญานะต้องใช้ของเขาที่บ้านก็2 ปีนะคะ AIS นะคะเหมาจ่าย ก็ สะดวก เพราะว่าอยู่กับลูกเนาะแต่ที่นี่แอดเมย์ ทำช่องก็ลูกเขาก็ติด Wi-Fi ให้ แต่ที่นี่มันไม่มี ก็ยังไงเดี๋ยวเร็วๆวันนี้แอดเมย์กลับบ้านแล้วนะคะ วันอาทิตย์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า